นี่คือเหรียญ ทองแดง ขนาดสี้ก 2 อันเฟื้องจศ1238 ตราจปรช่อชัยพฤกษ์เป็นเหรียญยุคสมัยรัชกาลที่ 5 เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายาก FC ฮะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากแต่เสียดายว่า ปัจจุบันวันนี้ราคาซื้อขายนั้นอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองเหรียญผ่านการใช้งานหากเป็นเหรียญสวยๆเดิมๆจริงๆก็ราคาซื้อขายจริงก็จะอยู่กันไม่กี่ร้อยเองฮะนี่ป้าปาบอกตรงๆนะแต่ถ้าพูดถึงราคาประเมินแน่นอนฮะหลักหมื่นถึงหลายๆหมื่นกันเลยทีเดียวนั่นคือราคาประเมินฮะไม่สามารถนำมาใช้ในราคาซื้อขายจริงในชีวิตประจำวันได้นี่คือปปานำข้อมูลมาบอกก็อย่างช่องปปาก็รับซื้อสูงสุดตอนนี้ผ่านการใช้งานสวยๆก็ไม่เกินเหรียญละ600 บาทเท่านั้นเอง